I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนทุกท่านนะครับ อ่าก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาติ Channel นะครับผม เรามาดูมาชมกันนะฮะ เรามาเก็บส้มกันก่อนนะครับ ก็ไร่ส้มนี่ก็กว้างมากเลยนะครับ มีหลายต้นเลยนะครับ ส้มก็ออกเยอะมากข้างในฮะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับผม
โอ้นี่เต็มต้นเลยพี่ เนี่ยเต็มต้นเลยเนี่ย
โห สุกเต็มต้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ คงจะหวานน่าดูฮะ ลองชิมดูก่อนนะครับ ครับ ส้มหวานมากเลยนะครับผม จากไร่นี่อร่อยจริงๆนะฮะ หวานจริงๆนะครับ สุดยอดเลยครับ ครับ ส้มจากไร่นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะฮะสนใจนะฮะจะสั่งซื้อนะครับผมก็ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ ครับ เก็บได้เยอะเลยนะครับผม เอาถุงมาหน่อยเดียวนะฮะ <laughs> มีถุงใส่แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าของสวนนะฮะที่อุตส่าห์เก็บส้มฮื้อไปชิมนะฮะ หวานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับผม ครับ ประวัติความเป็นมานะครับผมก็ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ ก็มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ ในเขตพื้นที่เชียงรายนะฮะและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับผม ก็ก่อความไม่สงบ ทางการก็มีการปราบปรามเจรจานะครับให้มอบตัวนะครับผมต่อรองหลายครั้งหลายคราวนะฮะ จนวันที่สิบสองกันยายนพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้รับแจ้งนะครับจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ ว่าผู้ก่อการร้ายจะขอมอบตัวนะครับในวันที่ยี่สิบกันยายนพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ จากจุดนัดพบก็คือดอยหลวงแปรเมืองเขตติดต่อเชียงของและอำเภอเชียงแสนนะครับผม ครับพอถึงจุดนัดพบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นายประหยัดสมานมิตรนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ พร้อมคณะราชการพลเรือนนะครับก็ได้เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์นะครับไปยังดอยหลวงแปรเมืองครับเป็นจุดนัดพบ นะฮะเพื่อรับตัวผู้ก่อการร้ายนะครับ โดยไม่มีอาวุธใดๆก็เพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจนะครับ ในการที่ไปรับตัวนะครับ จนเวลา สิบนาฬิกานะฮะเมื่อไปถึงจุดนัดพบนะครับผู้ก่อการร้าย ก็ดักซุ่มยิงนะฮะอยู่ข้างทางครับทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายประหยัดสมานมิตรนะครับ เอกจำเนียรมีสว่างแล้วก็พลตำรวจเอกศรีเดชภูมิประมันนะครับเสียชีวิตทันทีนะครับ ครับจึงนำศพมาสร้างฮะอนุสรณ์สถานสามผู้กล้าจารึกคุณงามความดีนะครับ
ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
การพลีชีพพิทักษ์แผ่นดิน
เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ
ไว้ณสถานที่แห่งนี้นะครับผม
ก็ขอกราบสวัสดีครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ